สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในไกด์สาวน้อย สอง บุคลิก Layla และสรุปการเล่นแบบเข้าใจง่าย ไกด์เป็นเพียงแนวทาง ไอ ดี ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ Layla นักศึกษาจากคณะราทาวาฮิส ที่เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ เชิงทฤษฎี ทั้งยังต้องอดหลับอดนอน มักจะนอนละเมออยู่เสมอ แต่ตอนที่น้องนอนละเมอจะกลายเป็นคนอีกหนึ่งบุคลิก ตัวละครสี่ดาวธาตุน้ำแข็ง ใช้ดาบเป็นอาวุธ สาย support สร้างโล่ สามารถแปะธาตุน้ำแข็งจากนอกสนามได้ ต่อมาเป็นการแนะนำสกิลและวิธีการเล่นของ Layla การโจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามเลย สกิลธาตุหรือสกิล E กางโล่ม่านแห่งนิทรา สร้างความเสียหายน้ำแข็งวงกว้าง ปริมาณดูดซับความเสียหายขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Layla และสามารถดูดซับความเสียหายธาตุน้ำแข็งได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกางโล่ Layla จะติดสถานะน้ำแข็งในช่วงเวลาสั้นๆ Night Star และ Shooting Star ภายในระยะเวลาของโล่ทุก หนึ่งจุดห้า วินาที จะสร้าง Night Star หรือดาวหนึ่งดวง เมื่อตัวละครในทีมที่มีโล่ใช้สกิลธาตุจะสร้างดาวเพิ่มอีกหนึ่งดวง ทุก ศูนย์จุดสาม วินาที สามารถสร้างด้วยวิธีนี้ได้มากสุด หนึ่ง ครั้ง เราสามารถสะสมดาวได้มากสุด สี่ ดวงนะครับ ถ้าสะสมครบ สี่ ดวง หากมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ ดาวที่เราสะสมมานะครับ จะเปลี่ยนเป็น Shooting Star ยิงใส่ศัตรูนั่นเอง สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็ง ตอนที่ดาวนะครับเปลี่ยนเป็น Shooting Star จะไม่สามารถเกิดดาวเพิ่มได้ใหม่ จนกว่าระยะเวลาของสกิลจะหมดลง ท่าไม้ตาย สกิล Q ปลดปล่อยดวงดาวแห่งความฝัน สามารถยิง Starlight โจมตีศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็ง หลังจากที่ Starlight โจมตีถูกเป้าหมาย จะสร้างดาวหนึ่งดวงให้โล่ของสกิลธาตุเกิดในทุก ศูนย์จุดห้า วินาที Starlight หนึ่งอันสามารถสร้างดาวได้หนึ่งดวงเท่านั้น สกิลติดตัวหรือพรสวรรค์ติดตัวที่หนึ่ง ช่วงเวลาของโล่จากสกิลธาตุ Night Star แต่ละดวงจะได้รับเอฟเฟกต์ Deep Sleep เพิ่มประสิทธิภาพป้องกันของโล่ หกเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้มากสุด สี่ ชั้น เอฟเฟกต์จะอยู่จนกว่าโล่หมดเวลาหรือว่าโล่สลายไป พรสวรรค์ติดตัวที่สอง Shooting Star ที่ยิงออกมาจากสกิลธาตุจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด Layla พรสวรรค์อรรถประโยชน์ เมื่อสร้างวัสดุอัพพรสวรรค์ของตัวละคร มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับผลผลิต สอง เท่า ตัวอย่าง gameplay ของ Layla นะครับ ผมจะเล่นเป็นทีม freeze ละกัน หรือว่าทีมแช่แข็งนั่นเอง เราก็กดสกิล E แล้วก็สกิลธาตุครับ อืม อย่างผมเนี่ยก็เอามาเล่นกับพี่นิวิเลตได้นะ เพราะว่าพี่นิวิเลตผมแบบตีศูนย์นะครับ ก็เลยต้องการตัวละครโล่ จากนั้นเราก็วน rotation ไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆเลย คือผมชอบทีม freeze มากๆ ตัวพี่นิวเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็น ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งได้ อย่างอายากะก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบพี่นิว พี่นิวเล่นง่ายไง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ลำดับการอัพสกิล ถ้าเพื่อนๆนะครับเล่นสายโล่ ก็อัพแค่สกิลธาตุได้เลย ส่วนใครอยากได้ damage เพิ่มเติมจากท่าไม้ตายนะครับ ก็อัพท่าไม้ตายตามมาได้เลย ส่วนการโจมตีปกติไม่ต้องอัพนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ อาวุธสำหรับ Layla นะครับ ดีที่สุดคือดาบประจำตัวนิโร ดาบ ห้า ดาวนะครับ จะได้ออฟพลังชีวิตด้วย ส่วนถ้าเกิดว่าใครมี Freedom Sword นะครับ ก็สามารถใส่ได้ ถึงเราจะไม่ได้ใช้ชำนาญธาตุ แต่ว่า Freedom Sword เป็นดาบที่สามารถ buff ให้กับเพื่อนๆในทีมได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น สี่ ดาว ดีที่สุดก็จะเป็นดาบ สี่ ดาวอันใหม่นะครับ ดาบในกาชาเลยที่ได้พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์เป็นออฟรองนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ ก็ใส่เป็นฟาโวแบบผมก็ได้ จะได้ในการฟื้นฟูพลังงานนะครับ เซต Artifact นะครับ ดีที่สุดผมแนะนำ สี่ Tenacity ใส่เซตสองชิ้นนะครับ ได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซตสี่ชิ้นนะครับ เมื่อเราใช้สกิลธาตุโจมตีถูกศัตรู จะเพิ่มโบนัสพลังโจมตีให้ตัวละครทั้งหมดในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของโล่ป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสกิลโล่ของ Layla นะครับ เขาจะมีการผลิต Night Star แล้วก็ยิงออกไปเป็น Shooting Star หมายความว่ามันมีการโจมตีเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ตัวละครในทีมก็จะได้รับ buff พลังโจมตี แล้วก็โล่ก็จะหนาขึ้นด้วย ใช้แบบประสิทธิภาพได้คุ้มสุดๆกับเซต สี่ Tenacity นะครับ ออปชันสำหรับ Artifact นะครับ นาฬิกาพลังชีวิต ถ้วยพลังชีวิต หมวกพลังชีวิต ออฟลองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆหาเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานนะครับ อืม status ที่สำคัญนะครับ ให้เพื่อนๆอัพเลเวล เก้าสิบ ไปเลย เพราะว่าถ้าเราอัพเนี่ยจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างผมทรัพยากรไม่พอก็เลยขอติดไว้ที่เลเวล แปดสิบ แล้วก็พลังชีวิตนะครับ ยิ่งเราพลังชีวิตเยอะ โล่ก็จะยิ่งหนานั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นฟื้นฟูพลังงาน ถ้าเราเล่นน้ำแข็งตัวเดียวนะครับ ผมแนะนำทำสองร้อยขึ้นไปเลย แต่ว่าถ้าเราเล่นแบบทีม freeze แบบผมเนี่ยก็ทำไว้สัก หนึ่งร้อยหกสิบ บวกบวกก็โอเคแล้วครับ กลุ่มดาวหรือ Constellation สำหรับตัว Layla นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่า ซี หก เนี่ยสามารถเล่นเป็น Sub ดี พี เอส ได้ไหม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ความแตกต่าง แล้วก็กลุ่มดาวที่จำเป็น ผมแนะนำมี ซี หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละกลุ่มดาวเลย ซี หนึ่ง นะครับ ปริมาณดูดซับความเสียหายของโล่จากสกิลธาตุเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้สกิลธาตุจะสร้างโล่ที่มีปริมาณดูดซับความเสียหาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโล่เดิม ให้ตัวละครทั้งหมดในทีม โล่อยู่ได้ สิบสอง วินาทีนะครับ สามารถดูดซับความเสียหายน้ำแข็งได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ซี หนึ่ง เนี่ยจากเดิมที่เรากางโล่ให้ได้แค่ตัวของ Layla หรือว่าเราไปเล่น co-op กับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถสร้างโล่ให้กับเพื่อนๆได้ด้วย กลุ่มดาวที่สอง เมื่อยิง Shooting Star ด้วยท่าไม้ตายถูกศัตรู จะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ Layla หนึ่งหน่วย Shooting Star หนึ่งอันสามารถเพิ่มได้แค่หนึ่งหน่วยเท่านั้น กลุ่มดาวที่สาม เพิ่มเลเวลสกิลธาตุ สาม เลเวล กลุ่มดาวที่สี่ ในตอนที่ท่าไม้ตายนะครับ เริ่มยิง Shooting Star จะมอบเอฟเฟกต์ดาว Star ให้ตัวละครทั้งหมดในทีม การโจมตีปกติชาร์จโจมตี สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด Layla เอฟเฟกต์อยู่ได้ สาม วินาที แล้วก็จะหายไปทันทีนะครับ เมื่อเราสร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตี กลุ่มดาวที่ห้า เพิ่มเลเวลท่าไม้ตาย สาม เลเวล กลุ่มดาวที่หกนะครับ เอ่อ Shooting Star ของทั้งสกิลธาตุและก็ท่าไม้ตาย จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสร้าง Night Star เนี่ยจากสกิลธาตุเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ สำหรับกลุ่มดาวที่หก ก็คือหลายๆคนก็สามารถเอาไปเล่นเป็น Sub ดี พี เอส ได้ แต่ส่วนตัวที่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ที่จะเอา Layla ไปเล่นเป็น Sub ดี พี เอส เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูความแตกต่างระหว่างสายโล่กับสาย Sub ดี พี เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ Layla สายโล่นะ สายพลังชีวิตล้วนเลยนะครับ ที่ผมกำลังจะทดสอบ damage ให้เพื่อนๆดู อืม นี่นะครับ เลือด สามหมื่นแปดพัน นะ อืม ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากเลือดแล้วก็ฟื้นฟูพลังงาน เดี๋ยวมาดูกันว่าสกิลจะเข้าประมาณเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวผมกดสกิลธาตุ เอสคอฟเฟ่ ไปด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณพันกว่านะครับ พันหกร้อยถึงสองร้อยก็มีนะครับ อ่า พันหกร้อยถึงสองร้อย ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูเซตสาย ดี พี เอส มั่งนะครับ ว่าจะแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นสาย ดี พี เอส นะ ซี หก นะครับ อ่า ซี หก สาย ดี พี เอส นะครับ อ่า อาวุธก่อน อาวุธเป็นดาบน้องอายากะเลย คือผมเอา artifact อายากะมาเลย เซตสี่บิสซาดเลยนะครับ นี่ เป็นเซตของอายากะเลย ผมยืมมา นาฬิกาพลังโจมตีนะครับ ถ้วยโบนัสน้ำแข็ง หมวกความแรงคิ นี่นะครับ status พลังโจมตีร้อยเอ่อพันแปดร้อยนะครับ อัตราคิสี่สิบเอ็ด แล้วก็ความแรงคิสองร้อย เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเซตสี่บิสซาดเนี่ยมันได้อัตราคิอีกตอนที่อยู่ในสภาวะแช่แข็งนะครับ อืม รวมๆแล้วอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็สั่นพ้องธาตุน้ำแข็งอีก ตัวละครน้ำแข็งสองตัวในทีมก็ได้ไปอีกสิบห้านะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่ ผมต้องกดสกิลธาตุฟูริน่าด้วยนะเนี่ย ไม่งั้นมันจะวัดยากนะครับ
冷凍の時短よ。ガンのように。星のご加護は怖がらないで。
อ่า ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เจ็ดพัน นะครับ อืม ห้าพัน เจ็ดพัน เลยนะ จากท่าไม้ตาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู Shooting Star บ้างจากสกิลธาตุ ประมาณ สามพัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันต้องมีสกิล เอสคอฟฟี่ ไปด้วย เพื่อลดต้านทานนะครับ
僕をたた
ก็ประมาณ ห้าพัน สามพัน ถึง ห้าพัน ประมาณนี้ คือถามว่าเล่นเป็นสายซับ ดี พี เอส ได้ไหม สำหรับผมเล่นได้นะ แต่ถามว่ามันคุ้มค่าไหม ผมมองว่าไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ ทำน้องเป็นสายโล่ดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่าโล่จำเป็นมากกว่า แล้ว damage น้องอะต่อให้ทำเป็นสาย ดี พี เอส ผมก็มองว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดที่จะเล่นน้องเป็น ดี พี เอส นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจดูอีกทีนะ อันนี้ผมแค่ test ให้เพื่อนๆดูละกันนะครับ ว่ามันประมาณนี้ ตัวอย่างในการจัดทีม ทีมแรกนะครับ ผมแนะนำเลยคือทีม freeze หรือทีมแช่แข็งนั่นเอง นิวิเลต ฟูริน่า เอสคอฟเฟ่ และก็เลลา เพราะว่านิวิเลตถ้าใครเล่น ซี ศูนย์ แบบผมต้องการตัวละครโล่นะครับ ผมเล่นให้ดูในตัวอย่าง gameplay ไปแล้ว ตัว ดี พี เอส นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งอย่างน้องการยูได้ เพราะว่าการยูก็ต้องการตัวละครโล่นะครับ เวลาน้องชาร์จยิงนั่นเอง หรือเรานะครับจะเล่นเป็นละลายระเหยอย่างอาเรคิโน damage หลักก็ได้ ฟูริน่า เอสคอฟเฟ่ เลลา ทีมนี้ผมบอกเลยว่าสะใจมากๆ ดี พี เอส ธาตุไฟนะครับ เพื่อนๆใส่มาเป็นน้องฮูเถาก็ได้ เล่นคู่กับเย่หลานแล้วก็ฟูริน่าแล้วก็เลลานะครับ เพราะว่าน้องฮูเถาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการ healer เหมือนกัน เขาต้องการโล่ เลลาเนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆเลย ตัวอย่าง gameplay นะครับ ทีมของอาริคิโน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย อาริคิโนเขาไม่ต้องการ healer นะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครโล่อย่างเลลาเนี่ยก็สามารถเล่นกับเขาได้เช่นกัน set up ตัว buff ให้เสร็จเลย
食前に甘いものを。
完成。極寒。
ปึ๊บแล้วก็อาริคิโนเล่นได้เลยครับ อ่าบอสตัวนี้เป็นบอสที่ยิงสกิลท่าสายฟ้านะ เพราะฉะนั้นโล่ของ layla ก็เลยแบบแตกไวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูอ่ะ ก็รับ damage ได้ สามสี่ ทีอยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็เยอะนะ อืม ถ้าเป็น damage แบบตะปบธรรมดากายภาพอย่างเงี้ย ก็คือรับ damage ได้ชิวๆเลยนะครับ เออ สวยแหละ ผมดันเอาทีมที่แบบ ไม่มีตัวกระโดด ผมว่าผมเหมือนสู้บอสผิดตัวโชว์เพื่อนๆอ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ
瞑想の時間よ。
ฟิลฟิล
邪魔しないで。
สนุกสนุก
極寒。
ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น ดี พี เอส ธาตุลมนะครับ อย่างสกาลามุตก็ได้ เพราะว่าสกาลามุตนะครับก็ได้แบบใช้ประโยชน์จากเลลา ฟูริน่า และก็เอสคอฟเฟ่เต็มที่เหมือนกัน ดี พี เอส ธาตุลมนะครับ อย่างชาสกาก็เล่นได้ เบนเนต โอโรรอน และก็เลลานะครับ เพราะว่าชาสกาเนี่ยถ้ามีโล่แล้วก็เติมกระสุนน้ำแข็งได้อีก ก็ถือว่าดีมากๆแล้วสำหรับชาสกา ตัวอย่าง gameplay นะครับในทีมชาสกา เราก็ทำการ set up ตัว buff ให้เสร็จเลย แต่ว่าตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องระวังนะ กรณีเล่นคู่กับเบนเน็ต
怖がらないで。
เพราะว่าเบนเน็ตเนี่ยเขาเคลือบไฟเนาะ แล้วบางทีโล่มันอาจจะ ละลายได้นะ นี่ก็คือแบบก็แรงมากนะครับ ในกรณีที่เราเอาน้องเลลาเนี่ยมาเป็นตัวเติมกระสุนธาตุน้ำแข็งนั่นเอง หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะใส่น้องไปในทีมอื่นๆก็ได้ที่เพื่อนๆอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่และยังเล่นไม่เก่งก็เอาน้องไปสร้างโล่ให้ได้นะครับ คือมีตัวละครโล่อะผมบอกเลยว่าการเล่น Genshin มันจะสนุกขึ้นมากสำหรับผมนะ เพราะผมเป็นมนุษย์ลิงนะครับ คือไม่หลบ skill เท่าไหร่ มีโล่แล้วผมชอบตีเลย เพราะฉะนั้นผมชอบตัวละครที่สร้างโล่ให้กับทีมได้มากๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครเลลา ผมจะมาสรุปเป็นข้อดีข้อเสียของน้องนะครับ เริ่มจากข้อดีก่อนเลย เลลานะครับเป็นตัวละครที่แอนิเมชันการโจมตีธรรมดาเนี่ยสวยมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ แต่ว่าน้องน่ารักมากนะครับ ทั้งสกิลธาตุและก็ท่าไม้ตายเลย แล้วก็เราสามารถปั้นเลลานะครับ สร้างโล่ให้กับทีมได้ ช่วยเติมเต็มทีมได้ ถ้าเกิดว่า ไอ ดี ของเพื่อนๆนะครับ ยังไม่มีตัวละครโล่เนี่ยสามารถปั้นเลลาได้เลย เพราะว่าน้องเนี่ยใช้แค่พลังชีวิตนะครับ นอกจากนี้ยังใส่เซต Artifact สี่ Tenacity ที่ช่วย buff พลังโจมตีให้กับทีม แล้วก็ทำให้โล่ของน้องเนี่ยหนาขึ้นด้วย แถมยังสามารถแปะ น้ำแข็งนอกสนามได้นิดหน่อยนะครับสำหรับเลลา มาดูที่ข้อเสียของน้องบ้างนะครับ โล่เนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็ง ถ้าเกิดว่าเราไปเจอบอสที่เป็นธาตุไฟหรือธาตุสายฟ้าเนี่ย มันจะแตกง่ายมากๆนะครับ แถมการใส่ layla เข้าไปในหลายๆทีมเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมด้วย เนื่องจากว่าตัวละครอื่นๆนะครับสามารถทำหน้าที่ได้ดีกว่า หรือใส่ไปแล้วมันเป็น best in slot ได้มากกว่า อย่างเช่นตัวละครอย่างไดโอนานะครับที่เป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน สร้างโล่ได้เป็น healer ได้ แล้วก็ ซี หก เนี่ยสามารถ buff ชำนาญธาตุได้ถึง สองร้อย หน่วยเลยนะครับ คือมันเยอะมากๆ หรือตัวละครอย่างโรซาเลียนะครับ เป็น สี่ ดาวธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน แต่สามารถแปะน้ำแข็งได้ถี่กว่าตัวของเลลานะครับ แถมถ้าเราเล่นทีมละลายเนี่ยก็ได้แทบทุกเอ่อทุกฮิตเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่อย่างคุณยายซิลลารีที่เป็นตัวละครโล่ธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน โล่หนากว่าเลลานะครับ แล้วก็แปะน้ำแข็งได้ถี่กว่าเลลา แล้วก็กว้างกว่าเลลานั่นเอง เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับตัวละครเลลา ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีทีมไหนอยากที่จะมาแชร์เล่นแล้วสนุกนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงในวิดีโอนี้ ก็คอมเมนต์มาแชร์ทีมได้ เดี๋ยวผมลองไปเล่นตามนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบ Genshin Impact ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย